ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีรถป้ายแดง ผมจะถ่ายคลิปรถป้ายแดงทุกคันเลยเพื่อหวยออกอ่ะมาดูกันครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Yamaha X-Max 300 New ตัวใหม่สีแดงอีกแล้วมาแดงจ๋าสีแดงนี่ถูกโฉลกจริงเลย คันนี้ก็ สภาพป้ายแดงไม่ได้มีอะไรนะคันนี้มาโหลดหน้าอย่างเดียวประมาณ โหลดหน้ารวมเซ็ตโช้คมาดูกันครับนี่ ทรงสวยประมาณนี้เลยโหโคตรสวยนะ แล้วก็ถอดชิวหน้าออก ชิวหน้านี่คือถอดออกไปก่อนนะแล้วก็ ถอดกระจกออกไม่ได้มีอะไรเลยหลักๆคือ X-Max เนี่ยถ้าไม่โหลดหน้าเนี่ยเครื่องไม่ครบแล้วก็มาดูคันนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้อันนี้เลย นี่ รอบนี้ หวยออกที่แสงเจริญนาประดู่โคกโพป้าย393นะเผื่อไปแทงหวยกันแล้วกันโอเคตามนี้แหละเดี๋ยวส่งรถก่อนแล้วก็คันนี้มีสั่งเบาะสั่งอะไรด้วยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพอดีรีบเราอยู่ที่ สาขา2นะประมาณนี้แล้วกันก็ส่งงานด้วยแล้วกัน โหลดโช้คหน้าบวกเซ็ตเนี่ยก็800 บาทประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ในร้านก็มีรถหลายคันนะใจเย็นหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปดูคันหน้าต่อโอเคประมาณนี้เลยส่งงานด้วย Yamaha X-Max 300 New ตัวใหม่ป้ายแดงเลยมาดูไมล์หน่อยดีกว่าคันนี้เช็คไมล์เท่าไหร่ แถมให้หน่อย นี่ใหม่ๆเลยนะนี่69 กิโลแทบจะแบบยังไม่ได้ขับอ่ะไม่ได้ขับเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันช่างแฟลตยะลาแล้วมาดูคันใหม่ต่อนะคันหน้าครับ